เวฟร้อยยี่สิบห้า อาร์ นะครับ เอกสารชุดโอนครบ ภาษีหกสาม เครื่องเดิมนะครับ ใส่ตัวโหลดโช้คหลังนะครับ ล้อน้ำเงิน เบรกหน้าหลังใช้ได้นะครับ เครื่องเดิมคาบูเดิมไม่ แห้งๆนะครับ ไฟหน้า แอล อี ดี สตาร์ทติดง่ายนะครับ เดินเบาปกติ ไฟเกียร์ขึ้น ไฟเลี้ยวติดนะครับ แต่ด่างเลี้ยวซ้ายขวาติดครบนะครับ ไฟหน้า แอล อี ดี สว่างสว่าง สูงต่ำติดครบนะครับ อ่ะเครื่องเดิมนะครับ เดินเบาปกติ สนใจสอบถามได้นะครับ รถอยู่บ่อวินชลบุรี จัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับ มีมัดจำก่อนจัดส่ง อันนี้ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ